แทงโคตรไก่อ่ะจะบอกให้
ระบงระเบิดสูตรครบมือ เลย
ไม่ต้องโบกนะคิม
ครับผมคิงครับงองู ยึดแม่ ด้วยเหลือ23เอง
โดนยิงตรงไหนกันวะยับเลย ผม
ยับไม่ยับเดี๋ยวผม
ตายอ่ะ โอ้ยยาสองตัว สามแยกล่างอ่ะ อีกตัวนึง
พี่บอยล่อมันขึ้นไปข้างบนเลยพี่บอย
ดูสามแยกล่างอ่ะระวังมันกระโดดแท่นเอแน่ยังไงมานี่แล้วมาสามแยกล่างแล้วช่วยเพื่อนยิงดิอ่ะ
พี่บอยเจ็บสวย อ้าวพี่บอยตายคนแรกเลย <laughs> ช่วยได้ไงอะเฝ้าอยู่กะมันออกเลยอะ เฮ้ยอย่าเป้าเอนะเออันตราย อาจถึงชีวิตเลยเนี่ย บวกกันตรงไหนนี่
โอ้ยเอบนตัวหนึ่งบอส หลัง
ที่ไหนกันเนี่ยโอ้โหกูคนเดียว
ขึ้นไปเอบนแล้ว
ขอให้มา
บีด้วย
มันเข้าไปวางบีแล้ว เจ็บหนักไอตัวที่มันยิงบอสเมื่อกี้ ถือมีดดินี่ถือปืนไม่ใช่ถือมีด รู้เลย
เลย
มันเจ็บหนักนะเมื่อกี้ บอสมันโดนพี่แล้วก็โดนบอสอีกหน่อยหนึ่งใช่ปะล่ะ
จุดคิงครับ พระเอก เลย เดี๋ยวนี้ที่เดิมเลย ไป พี่บอยมีหลายตัวมั้ยน่ะ
ไม่รู้เพราะของพี่ดูเอบนอยู่ สากตาย <laughs> ไม่น่าโบกเลยโกเอบน
เอา
เอบนสองตัว น่าจะลง
ไม่น่ารอดกู
ต้องบอกว่าในห้องเอแน่
ไม่น่ารอดอยู่แล้ว
นี่ไง
ลูกซองมันกระจาย ไปคิงไปบู๊บ้างแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ถ้าจะซ่อนตรงนั้นนะไปซ่อนตรง <laughs> โบไปถึงโน่นเลยเหรอ
โอ้โหตามหลังไอ้โบกตามหลังเลย บอสสวย เหมือนกูตัวล่อให้มึงเลยเพื่อน
สาดโบไปถึงโน่นเลยเหรอ เลือดเหลือ121เอง
เองสวยสวย อันนี้สวยหมด คิงบุกไง
รอบนี้ไม่มีใครตายเลยแฮะดีเลย
เอ้ยกูเนี่ยตายคนแรกเลย
ก็ไปบู๊นะ
โอ้ มาบอสมา
พี่ไปเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไปเลย
อูแตก ยศขีดมันเถื่อนไปแล้ว สาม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  หงรีบหงรีบหน่อยหงเอ้ยพี่บอยรีบหน่อย
นี่รีบสุดๆแล้วเนี่ย
เดินช้าเดินช้า เก็บเฮกของฮอนไปยิงมา
อยู่ไหนกันบ้างก็ไม่รู้
เอเอเอน่าจะวางเอ ในเอออกมาในเอในเอในเอ
โอ้โหโดนนัดเดียวจอดกูยิงตั้งนานไม่ตาย
ตัดไปไปดีกว่า บอสบอสไม่ไปกับเราเหรอ
มันไปนู่นไปนู่นหมดเลยอ่ะ ทางนี้ไม่
ไททันเหรอ
ทางนี้ไม่มี
โอเค
เก็บสองเก็บสองมาแล้ว เออยศขีดยิงหัวเป๊ะเลยว่ะ ยศขีดแบบเป๊ะทุกทีอ่ะ มันเหลือตัวเดียวครับยศดอกเก่งด้วย ตัวเก่งด้วยครับตัวนี้
ผมไปดูในบีไปเดี๋ยวพี่ดูเอเอง
ใครเต็มไม่เต็มอ่ะ ใกล้ละ มันหายไปไหนนี่อ่ะ หลุดไปแล้วมั้ง
ผมดูประตูโน้นไว้ประตูนี้ไม่ต้องดู ให้มันวางก่อน
อ้าวไม่ใช่ไม่ได้ฟังเสียงทางเดินเหรอฟังเสียงแป๊บทำไม
ผมดูประตูนั้นไว้นะ
เฮ้ย
ให้วางก่อน
Bomb has been planted.
เรียบร้อย อืม โอ้ไม่น่าดีเนี่ย
แล้วให้วางก่อนแล้วงั้นไม่งั้นเราไม่รู้มันอยู่ไหนถ้ามันอยู่ในห้องเอมันก็ยังโอกาสได้ยิงสูง
Bomb defused.
อย่างน้อยก็ต้องออกมาห้องเอถ้ามันไม่ออกมาพี่ก็ปาระเบิดใส่ให้นั้นก็จบ
บอส หู
ความคิดเลิศครับ
หูไม่น่า บอสหูไม่น่าดีเนี่ย เอ้ย อะไรแล้วไปกันหมดเลยตายแล้ว เฮ้ยใครโดน
มา
ไหนตายไหนอ่ะ
ก่อนเลย
ล่างแล้วมาล่างแล้วไปเลย สองตัวสองตัว
เฮ้ยเอบนไม่มีใครดู อยู่ไหน
แตก แตกไปแล้ว
ยิงอยู่ไหนกันเนี่ยไม่บอกเลย
เดี๋ยวดูบีฮะ
เอาใหม่เหมือนเดิม
เรียบร้อย
เกือบแพ้ไป
โอ้โหมาใสๆเลยอะ ตายแล้วสลับฝั่งเลยโอ้โหไหวปะเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา
เอาเฮ้ย
มาขนาดนี้แล้วอย่าไปกลัว
จานนึงตานี้พอแล้ว
อือฮึไปนอนละจะกลับ
พี่บอยจะไปไหนอะ
นะ
ผมก็จะไปนอน
จะรีบไปไหนกัน บอสเล่นที่บ้านเนี่ย กูเล่นที่ร้าน
<coughs> ผมเล่นที่ร้านนะครับพี่โถ
เล่นที่ร้าน
เดี๋ยวค่าชั่วโมงเน็ตแพง จะไม่เลิกหรอกพี่ก็ไปเล่นธรรมดา
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปนี่ไง ไปแล้วหนึ่ง โปมาเลย มา โปบ้าไง